สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งปลาข่อนครับผม ปลาข่อนนำนาข้าวนี่แหละครับพี่น้อง น้ำเอาเจาะแอะแจะ อันนี้มานาเจ้าของครับมื้อนี้ นี่ครับผม ปลาข่อนก็ต้องเอานาเจ้าของนะครับพี่น้อง <laughs> นาผู้อื่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งปลาข่อนกันครับพี่น้อง ว่ามันสิหลายปานใด สิมีบ่ <laughs> ปีนี้ปลาบ่หลายครับพี่น้อง ปลาแบบปลาบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ หาเลาะเบิ่งปลาข่อนกันครับ ปลาบ่ค่อยหลายหรอกครับปีนี้ เพราะว่าน้ำมันบ่รวด น้ำมันบ่มีหลาย ก็สิบ่ค่อยมีปลาปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำยังอดเจาะเอ็ดแจะแค่นี้แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่ามันสิมีบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งปลาข่อน หาเลาะเบิ่งปลาข่อนพี่น้อง โอ้โห มีเนาะพี่น้อง มีอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโตไข่อยู่ได้ล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาข่อ ปลาข่อ นี่ครับผม ถือว่าโตงามอยู่ ครับผม ที่สอง มีหอดแมงดาครับพี่น้อง แมงดาก็มี แมงดา เนาะ จะแก่จะก่อนบ่ครับ เอาอันนี้มันออกมันครับพี่น้อง มันติดตอด ไล่มัน เหล็กในมันนี่ครับ ในหอดแมงดา โอ้ พี่น้อง แมงดาตัวที่สองครับ โอ้ แมงดามีสองตัวตัว แมงดาเดี๋ยว เอาไปตำแจ่วลองเบิ่งครับพี่น้อง จักสิหอมบ่หอม ปลาสอง แมงดาสอง ปลาข่อ เห็นสองตัวครับพี่น้อง เห็นสองตัวครับพี่น้อง หลังปลาข่อเด้เนี่ย ผมเห็นครับ หลังปลา หลังปลา ครับผม ปลาบ่หลาย น้ำยังแค่นี้นะครับพี่น้อง เจาะไอ้แจะสิได้ป่นอยู่ดอก <coughs> โอ้ พี่น้อง นี่ปลา นี่ครับผม ปลาข่อ ปลาน้ำ มาอยู่แจนี่ สามตัวพี่น้อง โอ้โห สามตัว สามตัว โอ้โห เอาแล้วพี่น้อง ส่วนนี้น้ำมูล สามสี่ตัวเลยโว้ย ครับ ตัวปลา ตัวบ่ใหญ่ปานใด ป่นอยู่ดอกพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง โอ้ แมงดาไต่ออกจากขี้ตม เดี๋ยวเอาไปล้างครับพี่น้อง ครับ ตัวปลา ดีนะครับ ยังมีปลาอยู่ มีส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เบิดแล้ว <laughs> เจียนี่มีบ่พี่น้อง ปลาบ่หลายครับปีนี้ บ่ค่อยมีปลาปานใด บ่ค่อยมีปลาปานใด โอ้ พี่น้อง แมงดาสองตัวเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง แมงดาขึ้นหลายแต่ครับ มีแมงดาบ่ค่อยมีปลาครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตัวที่สาม แมงดาขึ้นหลายแท้ โอ้ ตัวที่สี่ครับพี่น้องนี่ มองนี่ โอ้ เดี๋ยวนี่สี่ตัวเลยพี่น้อง เกินไปละ โอ้ยพี่น้อง ตัวที่ห้า พี่น้องเบิ่ง ห้าตัวเสย เอา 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 หลายแท้ โอ้ ตอดกับปานนั้น แมงดาห้าตัวพี่น้อง นั่นน่ะ มันบ่แก่ มันโตมันทันได้แก่ครับพี่น้อง โอ้ ห้าตัว ยังครับพี่น้อง เอาไปจี่ตำเบิดนี่ละ ตอดผมพี่น้อง ขึ้นหลายแท้ เจ็ดตัวแล้วเด้อครับแมงดา ก่อนอันนี้เดี๋ยวสองอยู่ในนี่ละ ห้า มองนี่ห้าตัว บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มองนี่ แจนี่ มันบ่มีปลาครับพี่น้อง มันมีแมงดา แมงดาห้าตัวครับ ปลาบ่มี เอาพี่น้องไปเบิ่งผลงานกันครับ โอ้ย มีแต่แมงดา นี่ครับพี่น้อง เทบ่ได้ครับ แมงดาหลาย แมงดาเจ็ดโตครับพี่น้อง ตัวอ่อนเนี่ย ตัวแก่เนี่ยสลับกันไป นี่ครับ มีปลาค่อ ค่อก็เจ็ดแปดโต นี่ครับผม หาปลาข่อนครับพี่น้อง แมงดาเต็มเลย โอ้ สิบ่ได้เทนะครับพี่น้อง อ๋อ ได้ต้มอยู่ดอกครับพี่น้อง ต้มได้ป่นอยู่ นี่ครับ ได้แมงดานำ ผลงานครับพี่น้อง โอ้โห ได้ทั้งปลาทั้งแมงดาครับ บางแจก็บ่มีปลาเลยครับพี่น้อง ปีนี้ปลามันอึดเนาะครับ ก็ได้เป็นแมงดา อวกหนึ่งเลย ห้าโต ได้แมงดาทั้งเบิดเจ็ดโต ปลาก็เจ็ดแปดโตครับพี่น้อง ปลาก็โตเท่า 2 นิ้วนี่ครับพี่น้อง ป่นกำลังดี ถือว่าพออยู่พอกินครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ เฮา มื้อนี้ก็มาเลาะหาเบิ่งปลาข่อนนำท่งนาลองเบิ่งครับพี่น้อง ปลาข่อนปีนี้บ่หลายครับพี่น้อง ปลาบ่หลาย เพราะว่าน้ำมันบ่ถึงเนาะครับพี่น้อง ก็ตัวใดเก่งก็ขึ้นมาไข่ได้ก็ ยามนั้นมันก็บ่หลายเนาะครับพี่น้อง ก็รอดแน่บ่รอดแน่ <coughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ